ทักทายจ้า สวัสดีตอนเช้า ฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตก พอสิอันเฮ็ด ต้มน้ำซุป
Det, det er godt, at det er sådan nogle unge fyre og drenge, ikke også? Og så en familie, der laver det. Det er meget godt. Er det ikke rigtigt?
ต้มอัน น้ำซุปไปตลาดมาบ่หนึ่ง น้ำน้ำบ่ไหล เลยเอาอันกะละมังมาตั้งไว้เพราะว่าสร้างเขามาเฮ็ดของน้ำเฮ็ดก๊อกน้ำ
Hvad hedder sådan noget der, du... du, du, du
Radiser. Jeg tror, de, de, de ligner radiser.
hvad for noget? Hvad hedder det, siger du? Og det er kæmpe radiser.
Mm.
Ja.
ต้มน้ำซุป พอดีฝนตกจ้า ฝนมันตกเดี๋ยวเด้อจ้า เดี๋ยวสิปิดกล้อง นี่คืออันนั้นแท้ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดอีหยังแหน่ ปาด
Så kommer de der diser ud der. Kan vi vaske i dag?
น้ำบ่ ไหล อะ
Kan vi vaske i dag?
โย ที่แค่แวะกัน มานั่นกับพี่น้อง ของก็ต้องใส่ น้ำเขาก็ปิด ต้มมันนี่ก่อน ต้มหัวไชเท้า ใส่อัน ใส่หมดเลยให้มันแซ่บๆนะพี่รัก เดี๋ยวได้เอาออกไปใส่หม้อข้างนอกก่อน เอาไปใส่ข้างนอก ทรมานแท้ ลาบแบบนี้ โอ้ย เดี๋ยวขออันเก็บครัวแป๊บหนึ่งเด้อจ้า คน คนนั่งกินถาก็ นั่งกิน
Ja, her det er det er ja.
โอ้ยอู้
Det er fordi, jeg er chef.
คน นะ คน เคี่ยวกระดูก เคี่ยวน้ำกระดูกหมู พี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวอันขอปิดกล่องแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ